สวัสดีค่ะ สวัสดีจากแคชเมียร์นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ จากการที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่แคชเมียร์เป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนนะคะ อันนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์การอยู่ที่พักแบบโฮมสเตย์นะคะ ที่แรกที่เราไปอยู่เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆปาหกรรมนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นมันจะมีไร่มีสวนแอปเปิลเยอะนะคะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันจะไม่ใช่สวนแอปเปิลที่ว่าคนเอ่อคนท้องถิ่นหรือว่านักท่องเที่ยวชอบไปแวะกันนะคะ ตรงสวนที่เราอยู่เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่าดาวาตูนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากตัวปาหกรรมประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ บรรยากาศที่นั่นน่ะก็บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็สามารถเดินลงไปที่แม่น้ำลิเดอร์ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีความลำบากอยู่ตรงที่ว่าแถวนั้นเนี่ยมันจะไม่มีร้านอาหารอะไรเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินนะคะ ก็คือจะจะลำบากนิดนึงในเรื่องของการกินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่กินอะไรง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาหารที่บ้านโฮมสเตย์เขาทำให้นะคะ มันก็ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน แล้วก็ ในละแวกที่อยู่อะค่ะ มันก็จะมีเป็น ร้านขายของชำเล็กๆนะคะ ซึ่งร้านขายของชำเล็กๆเนี่ยมันก็จะมีผักมีผลไม้พวกกล้วยส้มมะม่วงแอปเปิลขายอยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า อยากจะได้ประสบการณ์ อะไรที่แตกต่างออกไปก็ ก็สามารถไปอยู่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่ไปเที่ยวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เหมารถเนี่ย ก็สามารถนั่งรถท้องถิ่นนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นรถ share cab นะคะ ซึ่งของเราเนี่ย จะเข้าไปที่ตัวปหกรรมช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็คือจะ ใช้บริการรถท้องถิ่น ซึ่งเขาก็จะชาร์จอยู่ที่ราคาเที่ยวละคนละ สี่สิบ รูปีนะคะ ระยะทางที่นั่งไปอ๋อเวลานะคะ ก็ไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เราไปอยู่ที่นั่นมา สอง เดือนนะคะ ก็ แรกๆก็ตื่นเต้นนะคะว่าไม่เคยแบบว่าอยู่อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ แล้วก็ อืมหลังจาก เอ่อ สองสามสัปดาห์ผ่านไปมันก็จะเริ่มเบื่อนะคะ เพราะว่าความที่ว่าแบบมันไม่สะดวกตรงที่ว่า เราไม่ได้ใกล้ แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดสำคัญค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าพักอยู่แถวตลาดปหกรรมเนี่ย มันก็จะ เดินเดินไปตรงสวนสาธารณะได้สะดวกนะคะ แล้วก็มีแบบตลาดมีมีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะนะคะ ค่ะ ก็ ตลอดสองเดือนที่ไปอยู่มานะคะ ก็ ทานอาหารเหมือนเดิมนะคะ ว่าที่นั่นเนี่ยอาหารเช้าที่เขากินมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าไม่เป็นขนมปังกับชาก็จะเป็น ขนมปังกับไข่เจียวนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก็ ขอที่บ้านที่ไปพักกันนะคะ ว่าขอมื้อเช้าเนี่ยเอาเป็นไข่เจียวกับข้าวหุงนะคะ ซึ่งเราก็บอก อธิบายให้เขาฟังว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็คือกินไข่เจียวกับข้าวหุงนะคะ แบบนี้ ซึ่งก็ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ที่ที่กินมันก็ค่อนข้างเบื่อคือแบบว่ากินไข่เจียวทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าของเราเราก็จะมีซื้อผลไม้กล้วยแอปเปิลส้มเอามาตุนไว้ค่ะ ไว้แบบกินระหว่างวันนะคะ เวลาที่แบบหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอาหารเย็นอาหารเย็นก็จะ เอ่อเหมือนเดิมนะคะของเราก็คือเลือกเป็นผัก ซึ่งเขาก็จะทำเป็นผัดผักค่ะ เป็นผักพื้นบ้านของเขา คิดว่าหลายคนน่าจะเคยลองมาแล้วที่เขาเรียกว่าฮาร์กนะคะ ก็กินทุกวันเลย แล้วก็ <laughs> ก็เบื่อนะคะ แล้วตอนนั้นก็บอกว่าเออนับเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะครบสองเดือนสักที ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปพักก็คือเราอะคือ จ่ายค่าที่พักล่วงหน้าไปเลยนะคะเอ่อราคาที่เราจ่ายนะคะก็คือ เอ่อวันละเจ็ดร้อยรูปี ซึ่งก็รวมอาหารเช้าอาหารเย็นนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยน้ำก็คือทางที่บ้านตรงนู้นเนาะเขาก็กินน้ำที่มันมาจากแบบ ภูเขาอะค่ะ มันก็จะมีแบบท่อต่อเข้ามา แล้วเขาก็จะมีก๊อกแยกว่าอันไหนเป็นน้ำที่ใช้ เอ่อใช้ล้าง ล้างแบบซักผ้าหรือว่าล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นก๊อกแยกที่ใช้สำหรับเอ่อน้ำกินน่ะ ก็ พออยู่ครบสองเดือนก็ย้ายออกมาอยู่ที่ศรีนากานะคะ แล้วก็ สถานที่พักที่เราหานะคะก็คือ ตอนแรกก็คือจะหาจากใน booking ดอท คอม ก่อนแล้วก็ดูรูปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่โอเคนะคะ ก็ จะเข้าไปเช็คอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ใน Airbnb นะคะ เพราะว่า Airbnb มันก็จะเป็นสไตล์ที่พักแบบที่เป็นบ้านนะคะ ที่แบบว่ามีครัวมีห้องรับแขกให้นะคะ อันเนี้ยที่พักที่สองในศรีนากาที่เราเจอนะคะ ก็คือ ได้พูดคุยกับเจ้าของบ้านนะคะ เขาก็ ส่งข้อความมาผ่านทาง Airbnb นะคะ บอกว่าให้หาเราในแผนที่จาก Google นะคะ ให้ให้ข้อมูลมา ตรงนี้แค่นี้นะคะ เพราะว่าใน Airbnb เนี่ย เขาจะไม่แสดง เบอร์โทรศัพท์ของ ของเจ้าของที่พักเลย เพราะว่า ทาง Airbnb เนี่ยต้องการให้ผู้เช่าเนี่ยติดต่อแล้วก็จองผ่านทางเว็บไซต์ Airbnb เท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็เลยไป search หานะคะ ที่พักตรงนี้ที่เรากำลังอยู่อะค่ะ จาก Google นะคะ ก็ใน Google ก็จะมีแผนที่แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยนะคะ ก็ก็เลยโทรโทรถามเลยว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่ามาอยู่เป็นระยะเวลาเดือนสองเดือนเนี่ยคิดราคาพิเศษเท่าไหร่ ซึ่ง เขาก็ ถามเราว่าเรามีงบเท่าไหร่นะคะ อันนี้ของเราก็คือแบบขอราคาเหมือนเดิม เท่าเดิมกับที่ที่เราอยู่ที่สวนแอปเปิลดาวาตูนะคะ ก็คือก็ชาร์จเหมือนเดิมค่ะวันละเจ็ดร้อยรูปีแล้วก็รวมอาหารเช้าเย็นนะคะ ซึ่งอาหารที่เขาให้นะคะของที่เนี่ยที่อยู่ที่ศรีนากา มันก็ค่อนข้างหลากหลายนะคะละหลากหลายมากกว่าที่ที่เราอยู่นะคะ แต่ว่าอาหารเช้าอ่ะมันก็คือจะเหมือนเดิมที่นี่จะเป็นแบบว่าไข่เจียวกับขนมปังแล้วจะมีชาชาร้อนชาแบบสไตล์อินเดียนะคะ ส่วนอาหารเที่ยงอาหารเย็นมันก็จะมีหลากหลายนะคะ มีทั้งเมนูแบบไก่แพะมีแบบ ผัก แล้วก็มีพวกเอ่อเคอรี่อะไรแบบนี้ค่ะ คือก็จะมีให้กินหลากหลายกว่านะคะ แล้วก็ของที่เนี่ยก็คือถึงแม้ว่าเราจะจ่าย เอ่อมาเป็นค่าห้องพักรวมอาหารสองมื้อนะคะ แต่ว่าทางที่เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าหิวเมื่อไหร่ก็ให้ลงมาที่ครัวได้นะคะ ซึ่งที่บ้านหลังเนี่ยเขาก็จะกินกันวันหนึ่งแบบ สามสี่ รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนอกจากอาหารมื้อหลักเราก็จะยังมีพวก ชาช่วงเช้าชาช่วงบ่ายที่เขาจะมาพร้อมกับขนมปังของเขานะคะ แต่ว่า สองสาม วันแรกที่เรามาอยู่ก็พอกินได้อยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นคือรู้สึกว่ามัน มันอิ่มเกินไปนะคะ ก็เลยบอกเขาว่าขอขอเอ่อทานแค่สองมื้อตามที่ตกลงดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอิ่มเกินไปนะคะ ของเราเนี่ย ก็เลือกเป็นอาหารเช้ากับเที่ยงนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยก็คือไม่หิวแล้วนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่พอใจนะคะ วันนี้ พี่ชายของบ้านนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตที่สุดเนี่ย วันนี้เขาเอาอาหารเที่ยงมาให้เรา แล้วเขาก็มาสั่งเรานะคะ บอกว่าเนี่ยเธอควรจะลงไปเอาอาหารเองข้างล่างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า มัน คือไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ค่ะ จากที่ไปพักมาหลายๆที่นะคะ ซึ่งก่อนมาพักเราก็แจ้งกับทางบ้านนี้แล้วว่าเนี่ยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องทำงานอยู่ในห้องห้าวัน เพราะฉะนั้นช่วง เวลาที่เราทำงานอยู่เนี่ยมันก็จะไม่สะดวกลงไป เอาอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทานเสร็จเนี่ยเราจะรีบเอาลงไปให้อันนั้นอ่ะมันคือคือได้ แต่ว่าบางครั้งที่เราลงไปถามเขาว่าอาหารเสร็จหรือยังอะไรเงี้ย บางทีลงไปแล้วเขาก็ว่ายังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเธอรออีกนะ สิบนาที ยี่สิบนาที เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้อะไรเงี้ย ก็แรกๆเราก็เป็นคนลงไปเอานะ แต่ว่าพอตอนหลังอ่ะก็คือแบบเราไม่รู้เวลาแน่นอน เพราะบางทีเขาก็ทำเสร็จเร็ว บางทีก็ทำเสร็จช้า เราก็เลยเออตัดสินใจว่าโอเค รออยู่บนห้องดีกว่านะคะ แล้ววันนี้เป็น วันแรกที่พี่ชายของที่บ้านนะคะ เอา ของมาให้แล้วมาพูดกับเราแบบนี้ก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรวะมันได้ด้วยเหรอ ซึ่ง จากการที่ว่าเราได้เอ่อทำงาน ในส่วนของการท่องเที่ยวมาแล้วนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจเกี่ยวกับการให้การต้อนรับแขกที่มาพักนะคะ เราก็เลย เอ่อส่งข้อความไปบอกกับคนที่รับบุ๊กกิ้งของเราค่ะ ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกไม่สบายใจที่ มีคนมาพูดกับเราแบบนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเขาไม่ชอบเราหรือเปล่าแล้ว เราก็เลยอธิบายให้กับคนที่รับ booking ของเราให้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้า เขาไม่ชอบขี้หน้าฉันอะไรเงี้ยฉันคงจะต้องหาที่อยู่ใหม่ ที่นี่นะคะไม่ได้มีเราคนเดียวที่มาพักนะคะ ในบ้านหลังนี้มันจะมีห้องให้แขกพักอยู่ห้าห้องนะคะแล้วก็มันจะมีพวกฝรั่งนะคะเข้ามาพักอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งจากที่เราสังเกตเนี่ยเวลาที่พี่ใหญ่ของบ้านนะคะ พี่ชายคนโตของบ้านคุยกับเรากับเวลาที่เขาคุยกับฝรั่งนะคะ ความรู้สึกแล้วก็ การโต้ตอบมันแตกต่างกันนะคะ ก็คือเวลาที่เขาคุยกับฝรั่งนะมันจะอีกแบบหนึ่งก็คือเหมือนแบบเต็มใจให้บริการนะคะ แต่ว่าเวลามาคุยกับเราเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นคนรับใช้ของบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จ่ายเงินนะคะ เผลอๆอาจจะจ่ายเยอะกว่า คนฝรั่งด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยทำงานอยู่ ในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ อาจจะ เคยได้แบบว่ามีประสบการณ์เวลาที่คนไทยมาช้อปปิ้งกับฝรั่งช้อปปิ้งนะคะ น่าจะสังเกตเห็นว่าฝรั่งกับไทยคนไหนต่อเยอะกว่ากันนะคะ นี้เราก็เลยคิดว่าอืมเราไม่ค่อยชอบอะค่ะที่เขามาปฏิบัติกับเรา แบบนี้นะคะ เพราะว่าจากที่เราไปพักที่อื่นๆมาก็ส่วนใหญ่ก็ได้รับการต้อนรับดีนะคะ แล้วก็ อย่างวันนี้ค่ะก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปไว้ที่ห้องครัวนะคะ แล้วก็ภรรยาเขาก็รีบเข้ามารับนะคะ คือในบ้านเนี่ยคนอื่นดีหมด ยกเว้นไอ้ผู้ชายที่เป็นพี่ชายคนโตเนี่ยค่ะนะคะ ไม่ชอบ ซึ่งถามว่า หลังจากที่เราอยู่ครบสัญญาแล้วนะคะอันนี้คือเราจ่ายไปแล้วล่วงหน้าสองเดือนแบบจ่ายไปล่วงหน้าแบบสองเดือนก่อนที่จะย้ายเข้ามาด้วยซ้ำนะคะ ก็คงต้องทนอยู่ต่อไปให้ครบนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาขอให้ช่วยทำ เขียนรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะไม่ทำนะคะ เนื่องจากว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ การบริการเนี่ยควรจะ ให้แบบให้การบริการทุกระดับให้มันเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าคนเอเชียบริการอีกระดับหนึ่งฝรั่งบริการอีกระดับหนึ่งนะคะ แบบว่าควรจะมีความจริงใจให้กับผู้ที่มาใช้บริการมามาพักที่บ้านของเรานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของเองค่ะ เราจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าแขกทุกคนนะคะ ถือว่า เราควรที่จะต้อนรับ ให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าเขาเสียค่าตั๋วเครื่องบิน เสียค่าวีซ่านะคะ เสียเสียหลายอย่างเพื่อที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ ก็จะไม่แนะนำนะคะสำหรับเราคิดว่าจะไม่แนะนำให้คนไทยมาพักที่นี่นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ มันอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากถนนใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า ต้องการออกไปทำกิจกรรมข้างนอกเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยก่อนมาพักอะเราเราก็ดูแผนที่ใน Google มาคร่าวๆแล้ว แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะแบบอยู่ไกลขนาดนี้นะคะ อันนี้เราก็ลองออกไปเดินมาแล้ว สองสาม รอบนะคะ ซึ่งมันก็ จากที่บ้านตรงนี้นะคะ ไปตรงถนนที่เราจะพอเจอรถโดยสารได้เนี่ย มันก็จะ ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ที่เราต้องเดินออกไปนะคะ แล้วก็ จุดแลนด์มาร์ค ในหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ มันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไปเที่ยวมา แล้วก็นั่งรถกลับเข้ามาเนี่ยจะงงนะคะ จะจำไม่ได้ว่าเข้าทางไหนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ เราก็จะ ไปสำรวจอีกนะคะ ต้องใช้วิธีการเดินเท้าเอานะคะ เราถึงจะแบบว่าจำได้ว่าเข้าทางไหนมายังไงอะไรอย่างนี้ มีจุดที่ควรสังเกตอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเดินออกไปประมาณ สามสี่ รอบอะเพื่อที่จะให้จำทางให้ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะให้ใครมาลำบากแบบนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่แนะนำนะคะ ค่ะ แล้วก็สองเนี่ยก็คือเรื่องเนี่ยค่ะ อีพี่ชาย ที่นิสัยไม่ดีเนี่ยค่ะ นะคะ ก็ไม่อยากจะให้คนไทยเจอเหตุการณ์แบบเราอีกนะคะ เรามาเที่ยวนะคะ เราสมควรที่จะได้รับการต้อนรับอย่างจริงใจ แล้วก็ มีความ สุขในระหว่างท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ว่ามามีปัญหากับคนในท้องถิ่นนะคะ อันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าแบบเราเจอสถานที่ใหม่ที่น่าประทับใจที่น่าเข้าไปพักนะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์อีกนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือประสบการณ์ของเราที่เลือกที่จะมาอยู่โฮมสเตย์นะคะ แบบคนแคชเมียร์นะคะ ก็ มันไม่มีอะไร perfect นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ เป็นโรงแรม สี่ห้า ดาวนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไม่ควรเจอเนี่ยก็คือ ทำไมแบบว่า เราต้องกลายเป็นคนที่ มีคนในบ้านมาเกลียดขี้หน้าด้วย ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะคะ เราก็อยู่ในส่วนของเรา จ่ายค่าห้อง จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตก็จ่ายให้นะคะ ไม่ได้มาอยู่ฟรี ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ